เนี่ยดูสิ
โอ้
<laughs> นี่นะครับ ทุกคนดูสิ
ก็เมื่อกี้ก็นั่งอยู่นี่แหล้วเมื่อกี้ก็เลย
ใช่ ก็ใช่ไงเราผ่านเราผ่านจุดนี้ไปได้ยังไง เดินผ่านไปสองรอบแล้วนั่นน่ะ
มองมัน
โอ้ทุกคนดูสิ
โอ้มันเอาจังสี่แล้วนี่เขาเจ้าก็สิเอาจังสี่แล้วเนาะ
โอ้ เออ สวยสวยสวย เอาเลยไอ้เก็บ สวัสดีครับทุกคนครับผม day สองนะครับวันที่สองพามาเก็บเห็ดอีกแล้วนะครับมาที่เดิมแหละแต่ว่าเมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยทุกคนแต่ไม่รู้ว่าวันนี้เราจะยังได้หรือเปล่านะครับเห็ดที่เรามาหาก็ยังเป็นเห็ดขมเห็ดยูคาลิปตัสเหมือนเดิมนะครับผม นี่นี่ไอเทนอุ้ยสองสามดอกอู้งามเลยเนี่ย
ล่างกับนี้ข้างล่างกับนี้
เออเออ ยังสวยเอาเอาไว้เอาไว้
เอานี่นี่เจ้า
นะ นี่นี่ทุกคนเห็นแล้ว นะครับผมยังสวยเลยครับผมดอก
แต่ว่ามันดอกมันใหญ่เนาะ
เออเออเนี่ย ได้แล้วได้แล้วนะครับผม ทุกคนดูนะครับผมนี่ดอกเขาจะก็ ประมาณนี้นะทุกคนดอกของเขานะครับผมดอกเห็ด แต่ว่าเนี่ยเขาโดนฝนมันก็จะดูค่อนข้างที่จะเละเละหน่อย
เออมันแห้งไม่ได้
ทางเดินไปหาของเราวันนี้ก็จะเดินยากหน่อยนะครับเพราะว่าฝนตกเยอะนะทุกคน เมื่อคืนนี้ฝนตกเยอะนะครับฝนตกหนัก นี่นะครับทุกคนอีกหนึ่งดอกอยู่ตรงนี้นะครับ น่ารักมากๆเลยนะครับเนี่ยแต่ว่ายังไม่โตนะครับผมยังเด็กๆอยู่ ผมอันนี้สวยงามเลยนะครับผม อ่าเก็บ นี่นี่นี่ทุกคน ดูนี่ นี่นะครับ นี่ ดอกนี้อย่างสวยเลยทุกคนเห็นไหม
ที่ข้างล่างนี่มันอาจจะมีตัวเกิดอยู่เลยแต่ว่าเขายางไปดูพวก
เนี่ยนะครับ
นั่นนั่นนั่น
เออนี่หนึ่งดอกนะครับผมนี่ นี่ มีคนเจออุ้ยนี่นี่นี่เอาดอกนี้ก่อนแป๊บนึง เดี๋ยว เป็นกลุ่มเลยบอ
บ่เป็นดอกไง
ไหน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  ว้าว ดอกสวยมาก ทุกคนดอกสวยมากดูสิ
นี่เลย
เออ โอ้สวยสวยสวย
อืม
มันออกดอกมันมักออกดอกเดี๋ยวบ่มีหมูเนาะ
เออมัน
ทุกคนยังสวยเลยครับนี่ แล้วก็นี่อันนึงนี่ดอกหนึ่งเห็นแวบๆนี่ นี่ครับผม ว้าว คนดูดอกนี่ ดูสองดอกนี้อย่างสวยเลยครับ โอ้ ดูสิ เห็นไหม นี่ครับ เนี่ยทุกคน คือเราว่าเรามาเช้าแล้วนะ ฝนหยุดเราก็มาเนี่ย เราก็ยังได้มาตามหลังเขาอยู่ดี ดอกนี้อยู่แบบ ชันลงไปเลยครับผมเอาได้ไหมเนี่ย นี่นะครับ นี่นะครับ ได้แค่ประมาณนี้แหละทุกคนดีสุดแล้วตอนเนี้ย มีคนเก็บไปก่อนเราแล้ว ดูสิ ดอกแบบเนี้ย พอวันนี้ฝนตกนะครับผมมันก็ เห็ดมันก็โตเร็วนะครับ แล้วก็สีมันก็จะ สีเหมือนใบไม้นะครับ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่เห็นนะครับผม ถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่เห็นเนาะ เห็นไหมนี่ อันนี้มีอยู่สองดอกนะครับหนึ่งนะครับผมนี่แล้วก็สองดอกนี้นะครับ แต่ค่อนข้างที่จะแก่แล้วแต่ว่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ คนมาหาก่อนเราอ่ะแบบเป็นเซียนมาแล้วนะครับเราก็ มาเดินตามรอย ตามหลังเซียนมันก็ยากที่มันจะได้แหละ ดอกสวยมากดูสิ อันนี้น่าหลุดตาเขานะครับหลุดลอดตาเขาไปนะครับโอ้ถือว่าเป็นความโชคดีของเรานะครับผมนี่ นี่นะครับ ดอกใหญ่ๆอวบๆอย่างนี้หายากมากทุกคน ดอกสวยมากเลยทุกคนดูสิดอกนี้
ดีดีมือว่ามือว่านเขาไม่เห็น
เออ นี่ดอกนึง นี่ดอกนึงอย่างสวยเลยครับ
เอาไม่ต้องเคลียร์มันดอก
แม่นพระเจ้าเสียแดงสิแหละได้โชว์กันนะโชว์แน่สองดอก ว้าวโอเคครับ นี่ดอกนึงทุกคน นี่ นี่นะครับผมนี่ดอกนึง
ดอกบานแล้วบานแล้ว แต่ว่าสีแบบ สีเดียวกันเลยกับนี่
เออเกือบมองไม่เห็น
แต่ว่า
อืม
ชอบที่เกิดทีละหอ
เฮ้ยสวยสวยสวย เดี๋ยวขอขอไอ้ถ่ายขอถ่ายรูปเนี่ย ให้ เอฟ ซี เบิ่งกันนะงามๆกันนะ
สีเหมือนกันเลย เป็นแบบนี้ก็สีเลย
อู้อย่างสวยเอาเลยครับเก็บเลย อือหือ
มันบ่ตัดบ่ได้หรอก
โอเค นี่นะครับวันนี้ นะครับอุ้ยสองดอกเลยเนี่ยเห็นไหมอย่างสวย
โอ้ยนี่ดอกหนึ่ง
เอออุ้ยนี่ครับผม น่ารักเชียวอ่ะ
นี่ดอกหนึ่ง
ว้าว กำลังงาม
บ่ไหว เพราะว่ามันบ่เหลือ อืม
<laughs>
ว้าวว้าวว้าว
ตัดเอาเลยนั่น นี่นะครับตรงนี้นี่ดอกหนึ่งแล้วก็ ตรงนี้ดอกหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเก็บให้ทุกคนดู โอ้โห เขาขึ้นมาไม่ได้นะครับมันเบียดกันนะครับผมไม่เป็นไร อ่ะดอกนี้ก่อน นี่นะครับ สวยงามนะครับผม สองดอกนี้สวยงามมากๆเลยครับ นี่นะครับ ผมนี่หนึ่งดอกนะครับ แล้วก็อีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ อุ้ยนี่ดอกอู้อันนี้สองดอกนะครับผมอยู่ใกล้ๆกันเลย สวยเลยครับตรงนี้ นี่นะครับ มาไว้รวมกัน นี่นะครับผม สวยเห็นดอกนี้ยังสวยทุกคน
แบบมันเป็นพริกดอกหนึ่งเราบ่ต้องแบบ
เออ นี่ดอกนี้สวยมากเลยครับผม
บ่ต้องเคลียร์มันนะมาเอาบงนี้โดยเฉพาะ
โอ้เดี๋ยวใหญ่ใหญ่ขาใหญ่ขาสวยขาสวย
บ่ต้องตัดได้บ่เนี่ย
โอ้ทุกคนดูสิ
โอ้มาเอาจังซี่แล้วนี่เขาเจ้าก็สิเอาจังซี่แหล้วเนาะ
โอ้ เออ สวยสวยสวย เอาเลยไอ้เก็บ โอ้งามงามงามเกือบบ่ยางมา
อืม
นี่นะครับทุกคนอย่างสวยเลย โอ้โหอย่างสวยอย่างสวย
นี่เขาเจ้าน่าจะเอาจังซี่เพราะว่าเห็นเขาเจ้าตัด
แมนแมนมันน่าจะมีแต่ดอกแบบนี้แหละตอนเช้าเนาะ
เนี่ยโอ้ขึ้นมา
โอ้สวยมาก เราเดินผ่านจุดนี้ไปได้ยังไง เฮ้ย งงมาก เราเดินผ่านไปได้ยังไงทุกคน ใช่
เดี๋ยวเขาต้องสแกนแถวนี้แล้ว
เนี่ยดูสิ
โอ้
<laughs> นี่นะครับ ทุกคนดูสิ
ก็เมื่อกี้ก็นั่งอยู่นี่แหล้วเมื่อกี้ก็ได้
ใช่ ก็ใช่ไงเราผ่านเราผ่านจุดนี้ไปได้ยังไง เดินผ่านไปสองรอบแล้วนั่นเนี่ย
มองมันจะสอง
เนี่ย
สองสามรอบแล้วมั้งแต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็บ่แม่น แม่นเลยฮะเป็น
อืม
บ่ก็เคยมาซองอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้เกิด
ดูนี่ครับผมนี่ อ่าเมื่อกี้เรามาเราไม่เห็นนะ ตอนนี้เขาเริ่มขึ้นนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ เดินเก็บมาจนหมดแล้วแหละ กำลังจะกลับนะครับผม นี่ที่เราได้วันนี้ เดี๋ยวเราไปดูอีกทีตอนถึงบ้านนะครับ ทุกคนกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าได้แค่ไหนนะครับ นี่ ที่เราได้วันที่สองนะทุกคนได้วัน day สองที่เราไปหานี่ก็ ดอกก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับ แต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะยังไปไม่ทันคนอื่นเขานะครับผมยังมีคนไปเช้ากว่าเราเราอุตส่าห์ว่าตั้งใจว่าเราจะไปเช้าวันนี้นะครับ มีคนเช้ากว่าเราอีกเยอะเลย เนาะ นะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับร่วมพูดคุยก็เม้นใต้คลิปได้เลยนะครับทุกคน เนาะและหวังว่าเราจะได้เจอกันในคลิปถัดไปนะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ